วันนี้เราอยู่กับ Roblox Map ที่ให้เราเนี่ยโยนสิ่งของใส่หัวคนอื่นครับ เพื่อแลกกับตังค์ คือด้านล่างเนี่ยมันมีเหมือนเป็น เอ็น พี ซี นะครับ คือเราไม่ได้โยนใส่หัวคนจริงๆนะ แต่เป็นเหมือนกับ เอ็น พี ซี อ่ะนะครับนะ แต่ลองโยนเมลอนลงไปดูแล้วกันนะครับนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเค เฮ้ย อ๋อ นี่ไง คือเราสามารถควบคุมของได้แล้วก็ถ้ามันโดน เอ็น พี ซี ด้านล่างเนี่ย เราจะได้ตังค์ครับ คือเราสามารถเอาตังค์มาอัปเกรดตรงนี้ได้นะ ไม่รู้มันคืออะไร อ๋อ น่าจะหมายถึงว่าให้ตึกที่เรายืนอยู่เนี่ยสูงขึ้นนะครับ คือเราโยนของใส่คนอื่น แล้วก็อัปเกรดตึกให้สูงขึ้นนะครับนะ ไป ยูฮูมาแล้วนี่ตรงนี้มีสามคนอืมจริงๆเนี่ยเราสามารถเอาตังค์เนี่ยปลดล็อกนี่ได้เลยนะ ปลดล็อกสิ่งของพวกนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เราจะมีสิ่งของที่เอาไว้ปลดล็อกเพื่อโยนใส่คนอื่นไง นั้นเราซื้อพิซซ่าเลยแล้วกันนะครับนะ เอ๊ะ ยี่ฮีโอ้โห คือเกมมันดูไม่ค่อยมีอะไรมากนะนะครับนะ ลุยกันต่อเลยนะครับนะ เกมมันก็ดูเล่นชิวๆดีนะ คือแบบว่าแค่เราต้องโยนสิ่งของให้โดนหัว เอ็น พี ซี นะครับ ตอนนี้เรามีเงินหมื่นแปดแล้วนะครับนะ เราซื้อไอเทมดีกว่า อันนี้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นแตงกวาดองนะ เอ๊ะ แตงกวาดองครับผม ตีอ่ะโห เดินไม่ดูสี่ดูแปดนะครับนะ แล้วก็โยนใส่ไปเลย เอ๊ะ เดี๋ยวเราซื้อ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ ตอนนี้เรามีตังค์พอที่จะซื้ออันนี้นะ นี่มันคืออะไรไม่รู้นะครับ อะไรอ่ะ เอ๊ะ เหมือนจะเป็นกล่องอะไรสักอย่าง ดูดิ กล่องกล้วยครับผม โยนลงไปเลย กล่องกล้วย ฮิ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 เดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ซื้อทุกอย่างที่มันมีเลยนะ ต่อไปเนี่ยเราจะซื้อไดนาไมต์นะครับ อุ้ยระเบิดแล้วว่ะ เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังจะโยนระเบิดใส่คนอื่นนะเว้ย ของจริงอย่าไปทำนะครับ อย่าไปโยนระบงระเบิดหรือประทัดใส่คนอื่นนะไม่ดีนะครับ เอ๊ะ นี่ไง ลองดูสิ มันจะแรงปะ โอ้โห เอ๊ะ ไปกันต่อ ฮิฮิทางนู้นทางนู้น ระเบิดระเบิดระเบิด ฮิฮิต่อไปคือกล่องเหรอ อะไรอ่ะ โอ้โห กล่องมันดูไม่อันตรายเลยคุณผู้ชมดูดิ ไอ้นี่ยังดูอันตรายกว่านะ แต่เราจะซื้อไว้ เพราะว่ามันเป็นของที่แพงกว่า ไป เฮ้ย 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 เฮียมันกล้าเอามาใส่ได้ไงวะ ถ้าเราโยนกล่องที่มีเด็กลงไปข้างล่างครับ เกมแม่งโคตรระยำตำบอเลยนะ ให้เราโยนกล่องที่มีเด็กลงไปครับ ดูดิ โอเคครับ เมื่อกี้มันโหดร้ายไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะโยนเค้กลงไปดูบ้างแล้วกันนะครับนะ เค้กนี่ดูไม่น่ากลัวนะ ดูแบบน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งนะ ดูดิ ต่อไปเว้ยคุณผู้ชม ต่อไปเราจะโยนลูกโบว์ลิ่งลงไปครับ เฮ้ แล้วของจริงชีวิตจริงก็คือหัวยุบอะ คือตายเลยนะเว้ย ไป โยนลูกโบลิ่งใส่คนครับ คือตายอ่ะผมบอกให้ถ้าโดนอ่ะ ซีแหงเก๋แน่ถ้าลื้อโดนเข้าหัวไม่รอดแน่นอน ดูดิ โอ้ยดูตรงนี้ตรงนี้สไตล์เลยสไตล์เลย สามคนโอ้โหได้แค่สอง ต่อไปเป็นหินนะครับอุ้ย โยนหินเหรออันนี้ก็ simple นะเพราะส่วนใหญ่คนก็ชอบแบบทำตัวเด็กเปรตแค่โยนหินลงไปนะครับนะไป โหแต่หินก้อนใหญ่เบ้อเร่อเลยว่ะคุณผู้ชมก้อนใหญ่เลยว่ะ สไตล์สไตล์ หน้าตึกผมแม่งคนน้อยนะครับนะดูดิ มีคนน้อยมาก ต่อไปเป็นรถเข็นที่มีกล้วยเหรอหรือมีอะไรอยู่ในรถอะอย่าบอกนะมึงว่าเป็นเด็กอะ โอ้โหเป็นแมวครับผมโอเค อย่างน้อยก็ เลวน้อยหน่อยอะนะครับนะ จริงๆแม่งไม่ได้ต่างกันเลยกับอะไรอยู่ในรถเข็นนะครับแต่เป็นแมวนะ ต้ม ต่อไปอาวุธที่เราจะใช้คือระเบิดครับเท่ระเบิดเหรอคุณผู้ชม เอาว่ะ ไป โอ้โห ดูดิคุณผู้ชมระเบิดว่ะ แรงแค่ไหนวะดูดิ โอ้โห ของจริงก็อย่าไปโยนระเบิดใส่พื้นนะครับหรือโยนระเบิดลงมาจากที่สูงนะ อันตรายนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะโยนเหมือนจะเป็นโต๊ะนะครับนะ อ่ะโอ้โหโยนโต๊ะลงมาครับผม เย้หุ้ยเราไปได้ไกลมากเลยตอนเนี้ยประมาณครึ่งแมปได้แล้ว โอ้โหสไตร์ ต่อไปจะเป็นการโยนกระเป๋าเดินทางนะครับ ก็ดูไม่มีอะไรนะกระเป๋าเดินทางนะครับดูแบบ ดูดิไม่มีอะไรเลยนะดูดิเฮ้ยอะไรอะ ทำไมมันหมุนแปลกๆวะดูไม่รุนแรงเลยอะคือระเบิดยังดูรุนแรงกว่าเลยนะครับนะโยนระเบิดลงไปยังดูอันตรายกว่าดูดิ โยนกระเป๋าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อัปเกรดกันอัปเกรดตึกให้สูงขึ้นกัน ยิ่งตึกสูงขึ้นเราจะยิ่ง ไป ไกลขึ้นที่มีคนเยอะขึ้นนะครับโอเคต่อไปเราจะมาโยนทองเหรอเหมือนจะเป็นทองนะ โอเคเฮ้ยโยนทองว่ะนี่ผมอยากเจอคนโยนทองลงใส่หัวเหมือนกันนะ คือผมจะหลบแล้วก็เอาทองไปเลยอะ เอ๊ะต่อไปเราจะมาโยนโลงศพปะเนี่ยเหมือนจะเป็นโลงศพนะครับ โลงศพใครวะนะโอ้โห โลงศพใครวะเฮ้ยโอ้โหมองยากมากเลยอะ ดูดิ มองไม่เห็นคนเลยว่ะแต่โลงศพแม่งมีกระดูกด้วยนะครับนะอย่างเจ๋งอะ เฮ้ยพ่อใครลงมาแล้ว ต้มระวัง ต่อไปคือทีวีนะครับอ่ะ โยนทีวีลงไปเลย เป้าหมายของคลิปนี้คือเราจะโยนทุกอย่างให้ได้ครับ ต้ม ทีวีแม่งดูไอ้นี่ว่ะดูเบาอะคือแบบแล้วหน้าใครวะเนี่ย แอดมินเหรอ เหมือนมันเอาหน้าแอดมินมาใส่ในทีวีคุณผู้ชมดูดิ ต่อไปเป็นถังขยะนะครับนะ เฮ้ยถังขยะมีกลิ่นด้วย โอเคแม่งมีกลิ่นลอยลงมาด้วย อืม ยาฮู ระวัง เว้ย ต่อไปคืออะไรเนี่ยตู้เซฟเหรอ ดูสิ เชี่ยเราโยนตู้เซฟลงไปด้านล่างครับผม รับเงินเลยพวกมึงนะครับถ้ารอดก็เอาเงินไปเลยนะครับนะ อืม ในตู้เซฟแม่งมีเงินอยู่ด้วยนะครับนะ ที่จะโยนตู้เซฟลงมาเถอะชีวิตจริงอ่ะกูอยากได้ตังค์อ่ะ อืมดูดิ ต่อไปคือระเบิดว่ะดูดิ เหมือนเป็นนิวเคลียร์ไงไม่รู้นะ เชียร์ระวังนิวเคลียร์ โอ้โห ยังนิวเคลียร์กำลังจะลงมาแล้วผู้ชม ลาก่อน เชียร์มันคือทำลายล้างเลยครับ ดูดิ เชียร์ นี่มันคือระเบิดทำลายล้างเลยว่ะเหมาะกับการปั๊มตังค์มากอันเนี้ย ตุ้ม เสียดายนะที่มันไม่มีเอฟเฟกต์ ระเบิดหรือคนเสียชีวิตอะเพราะผมปิดไว้อยู่นะครับ ผมไม่รู้คือเพลงคือเกมมันมีดนตรีไงผมกลัวว่ามันจะมีลิขสิทธิ์นะ ก็เลยต้องปิดไว้นะครับ คือถ้าเกมมันสามารถปิดเสียงดนตรีกับปิดเสียงเอฟเฟกต์แยกกันได้เนี่ยมันน่าจะดีนะ อันนี้คือแบบพอผมกดปิดตรงนี้เนี่ย ทีเดียวเนี่ยแม่งปิดทั้งเสียงเพลงแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลยครับ ตอนนี้เนี่ยคือผมแบบ ฟาร์มตังด้วยระเบิดนิวเคลียร์นะครับนะไม่ใช่ระเบิดนิวเคลียร์หรอกเป็นระเบิดปรมาณูสิบล้านละมีตังสิบล้านละ กับของอีกประมาณ เนี่ย เจ็ดแปดอย่างนะครับนะปา เอาให้มันจบเลยนะครับนะไม่ต้องเสียเวลาคุณผู้ชมนะครับเพราะผมนั่งฟาร์มแบบ อย่างนานนะครับนะโอเคต่อไปจะเป็นเหมือนกับทุ่นน้ำหนักที่เป็นเหล็กนะครับ ปะ โอ้โหอันนี้ก็ ดู simple นะโอ้โหระเบิดดูน่ากลัวกว่านะอันนี้คือถ้าโดนหัวจังๆนี่คือเละ บอกเลยเละนะครับต่อไปนะครับรถเข็นของข้างทาง อันนี้ก็ ใครมันจะเข็นรถขึ้นไปข้างบนเพื่อโยนลงมาใส่หัวคนนะครับนะเออ อืม ต่อไปคือเปียโนโอ้ยอันนี้ต้องเป็นพวกมหาเศรษฐีนะ คือถ้ามึงไม่รวยจริงอะคือมึงไม่โยนเปียโนลงมาแน่นอนอะเข้าใจ feel ปะแบบ สุลต่านอะไรเงี้ยนะครับนะ อืม ไอ้ถังเหลืองๆนี่มันเหมือนเป็นถังนิวเคลียร์ยังไงไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยมันมีสัญลักษณ์ของนิวเคลียร์ว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย นี่คือกัมมันตรังสี โอ้โห ต่อไปคือโกโกวาโคคือมีคือเซมิดะนะครับนะ เราโยนสควิดเกมลงไปละที่เราโยนน้องโกโกวาลงไป น่ารักอะ ทีเนี้ย ต่อไปครับโอ้โหอะไรวะน่าเฮ้ย คิงคอง เราโยนคิงคองลงไปจากตึกว่ะ อันนี้คือบาปนะครับ อย่าไปหาโยนสัตว์ลงตึกเด้อนะครับนะ ต่อไปคือรูปปั้นหนูทองคำครับ ทำไมมันถึงดูมีมูลค่าจังวะ รูปปั้นหนูเนี่ยนะทำไมรูปปั้นหนูถึงมาอยู่ตรงอันดับท้ายๆวะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจวะ อันสุดท้ายราคา สาม เอ็ม โอ้โห ผมเก็บตังค์ไว้สิบล้านอ่ะพอดีเป๊ะเลยว่ะเพราะอันนี้มัน สาม เอ็ม ครับแล้วผมเหลือแค่ สาม เอ็ม พอดีเลยอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ เชี่ยเราเป็นระเบิดจริงด้วยมันคือระเบิดอะไรอ่ะ ไม่รู้แต่เป็นระเบิดที่มหาศาลแน่รุนแรงแน่นอนอ่ะ แหลกเลยอ่ะคือแหลกเลยอ่ะ คือเมื่อกี้แหลกเลยครับ โอเคครับพอแค่นี้แล้วกันนะก็น่าจะได้เห็นไอเทมทุกอย่างแล้วนะครับนะก็มีประมาณนี้แหละนะครับคือเป็นเกมชิวๆอะ เรียกว่าคล้ายๆเกมผ่อนคลายก็ได้โยนของใส่หัวคนนะคือ ถ้าอยากจะโยนของใส่หัวคนเนี่ยก็มาเล่นในเกมก็ได้นะครับอย่าไปโยนใส่ชีวิตจริงเด้อโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม Jordy Motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ